การเดินทางของสำเภาพาณิชย์ลำนี้เริ่มต้นขึ้นที่วัดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ในชื่อโรงเรียนประถมศึกษาพิเศษภาษาอังกฤษวัดสัมพันธวงศ์ สองปีถัดมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ได้ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนประถมศึกษาในแผนกภาษาต่างประเทศมหาพฤฒาราม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม เปลี่ยนชื่อเป็น โรงเรียนพาณิชยการวัดมหาพฤฒาราม และก่อตั้งโรงเรียนพาณิชยการวัดราชบูรณะขึ้นมาอีกหนึ่งแห่ง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก โรงเรียนพาณิชยการวัดราชบูรณะ ได้ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนเพาะช่าง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนพาณิชยการวัดราชบูรณะได้ย้ายไปรวมกับโรงเรียนพาณิชยการวัดมหาพฤฒาราม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนพาณิชยการวัดมหาพฤฒารามได้ย้ายไปตั้งอยู่ที่วัดแก้วฟ้าล่างแล้วแยกเรียนเป็นสองแห่งคือวัดหัวลำโพง และวัดแก้วฟ้าล่าง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ได้ขยายการเรียนการสอนโดยก่อตั้งโรงเรียนพาณิชยการวัดสามพระยาขึ้นอีกแห่งหนึ่ง สี่ปีต่อมาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ได้ขยายการเรียนการสอน โดยก่อตั้งโรงเรียนพาณิชยการเสาวภาขึ้นอีกแห่งหนึ่ง และเป็นโรงเรียนพาณิชยการหญิงแห่งแรกในประเทศไทย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด โรงเรียนพาณิชยการวัดมหาพฤฒารามรวมเรียนแห่งเดียว ที่วัดแก้วฟ้าล่าง ในนาม โรงเรียนพาณิชยการวัดแก้วฟ้าล่าง พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ โรงเรียนพาณิชยการวัดสามพระยาย้ายไปที่วัดเทวราชกุญชรแล้วเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนพาณิชยการวัดเทวราชกุญชร นามว่าพาณิชยการพระนครเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยที่โรงเรียนพาณิชยการวัดเทวราชกุญชรได้รวมกับโรงเรียนพาณิชยการวัดแก้วฟ้าล่าง ในนามโรงเรียนพาณิชยการพระนคร และย้ายไปอยู่ที่ โรงเรียนภาษาต่างประเทศวัดบพิตรพิมุข ซึ่งเป็นวัดที่เจ็ด พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด โรงเรียนพาณิชยการพระนครย้ายไปเปิดสอนที่วังบุรพาภิรมย์ โดยเปิดสอนสหศึกษาชายหญิงร่วมกันเป็นครั้งแรก ต่อมาเมื่อเกิดสงครามมหาเอเชียบุรพา โรงเรียนพาณิชยการพระนครได้ย้ายไปทำการสอนที่วังจันทร์เกษมจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเมื่อสงครามสงบก็ได้กลับมาสอนที่วังบุรพาภิรมย์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ โรงเรียนพาณิชยการพระนคร มีอันต้องย้ายจากวัง มาเปิดสอนอยู่ที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด จอมพลป.พิบูลสงครามได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์เพื่อก่อสร้างโรงเรียนพาณิชยการพระนครณวังกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สำเภาพาณิชย์ลำนี้ ได้ทอดสมออย่างถาวรและมั่นคงณวังนางเลิ้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียนพาณิชยการพระนคร ย้ายจากโรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย มาอยู่ที่วังนางเลิ้งตราบจนปัจจุบัน การเดินทางของสำเภาพาณิชย์ลำนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึงปัจจุบัน พาณิชยการพระนครเติบโตอย่างมั่นคง เป็นสถาบันที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ ให้กับเยาวชนไทย สร้างบุคลากรคุณภาพสู่สังคม ในขณะเดียวกัน สถานที่แห่งนี้ยังเต็มไปด้วยความหลังความทรงจำที่ตราตรึงอยู่ในจิตวิญญาณ ของศิษย์ชาวพาณิชยการพระนคร ตลอดไป
องค์บิดา ราชนาวี ศรีประเทศ กรมหลวง ชุมพรเขต อุดม ศักดิ์ หมอพรผู้เมตตา ประชารักษ์ ชน ประจักษ์ กราบบูชา อาภากร
พาณิชยการพระนคร แต่ก่อนแต่ไร เหมือนพวงมาลัยลอยไร้แรมรัง
เดี๋ยวหลงเข้าวัดเดี๋ยวพลัดเข้ วัง แต่ยังอยู่ยัง ด้วยพลังฝังใจ
จนก้าวมาเยือนพื้นดิน ถิ่นจอมนาวา นบพระบิดากองทัพเรือไทย
ไม่ต้องห่างเหซัดเซต่อไป พึ่งพาอาศัย ในรอบรั้ววังอาภากร ชื่นชมด้วยวังสมเด็จบรมกรมหลวงชุมพร แหล่งหลังรังนอนอนุสรณ์สุดท้าย
ครูชี้นำทางสร้างศิษย์ผลิตปัญญา สมค่าคู่ควรแห่งวิทยาลัย
ขวัญฟ้าพาณิชย์ที่แรกแห่งไทยเกริกเกียรติเกรียงไกร กองกำใจเหนือฟ้า เราพ้องยึดมั่นกตัญญู กตเวทีเทิดพระบารมีที่ทรงเมตตา พาณิชยการพระนครไหว้วอนบูชาเสด็จพระบิดากรมหลวงชุมพร ชื่นชมด้วยวังสมเด็จบรมกรมหลวงชุมพร แหล่งหลังรังนอนอนุสรณ์สุดท้าย
ครูชี้นำทางสร้างศิ ผลิตปัญญา สมค่าคู่ควรแห่งวิทยาลัย
ขวัญฟ้าพาณิชย์ที่แรกแห่งไทยเกริกเกียรติเกรียงไกร ก้องกำจายเหนือฟ้า เราพ้องยึดมั่นกตัญญู กตเวทีเทิดพระบารมีที่ทรงเมตตา พาณิชยการพระนครไหว้วอนบูชาเสด็จพระบิดากรมหลวงชุมพร
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับการแสดงแสงสีเสียงและสื่อผสมนะคะ เทิดพระบารมีร้อยปีหมอพรในดวงใจค่ะ นักแสดงที่ร่วมแสดงในครั้งนี้นะคะ เป็นทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันของเรานะคะ และสำหรับผู้ที่ สวมบทบาทเป็นหมอพรนั่นก็คือคุณปราบประดลสุวรรณบางพอพอสามศูนย์ค่ะ
ค่ะ และหัวเรือใหญ่ที่ตั้งใจจะสร้างประวัติศาสตร์รูปแบบการจัดงานนะคะ วันอาภากรหลังจากที่เราประสบโควิดโคโรนาไวรัส สิบเก้า นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ ท่านแรก ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่าพณิชการพระนครนะคะ คุณจุรินทร์รังสีสิงห์พิพัฒน์ค่ะ
ค่ะและท่านต่อไปนะคะ ท่านอุปนายกค่ะ และเป็นประธานจัดงานอาภากรในครั้งนี้นะคะ คุณสิทธิชัยเกื้อเกียรติงามค่ะ
และคนสำคัญนะคะ ที่ปั้นงานออกมาให้เป็นจริงนะคะ คุณทีธีระวโรภาสนะคะ ที่สำคัญที่สุดนะคะ
คุณทีที่เป็นผู้กำกับนะคะ
เป็นผู้กำกับการแสดงนะคะ คุณทีค่ะ
คุณทีนะคะเป็นผู้ปั้นผลงานในครั้งนี้ค่ะ
ใช่นะคะ ให้เราเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของพาณิชการพระนครเลยนะคะ ค่ะ และ ที่สำคัญที่สุดนะคะ ผู้สนับสนุนนะคะ การจัดงานในวันนี้นะคะ
ธนาคารกรุงเทพค่ะ โรงแรมอเล็กซานเดอร์ค่ะ
ค่ะ ห้างอมรนะคะ
และอีกท่านหนึ่งนะคะเป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะคะบริจาคเป็นเพื่อนของคุณเจี๊ยบนะคะเขาเขียนมาแบบนี้นะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ และลำดับต่อไปค่ะ
โรงเรียนนานาชาตินะคะ เอส ไอ เอส บี นะคะ
ค่ะบริษัทยูเนียนหนึ่งเก้าหกแปดค่ะ
ค่ะ สมาคมศิษย์เก่านะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครค่ะ
ลำดับต่อไปค่ะคุณประเสริฐหวังรัตนปราณีค่ะ
ค่ะ บริษัทดูดีคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะคะ
คุณกัญญาลักษณ์พัฒนาจันทร์ค่ะ
ค่ะ และพอพอรวมใจนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามนะคะ เราเป็นพอพอรวมใจทั้งหมดเลยนะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือผู้สนับสนุนทุกท่านด้วยค่ะ ที่ ทำให้เราสร้างประวัติศาสตร์นะคะ
ทำให้
พาณิชยการพระนครได้นะคะ
โอเคค่ะขอบพระคุณมากนะคะเดี๋ยวเราไปพบกันที่เวทีใหญ่ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะการแสดงผ่านไปได้ด้วยดีเพราะว่าทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ท่านใดจะ ค่ะ เสียงเงียบ เสียงเงียบ เสียงเงียบ